โอ้ โอ้ ต้นเสาศาลาครับ ปัดโธ่ อ๋อ วันนี้มาอีกแล้วครับ วัดพระธาตุหมื่นหิน ไม่มีคนเลยนะครับ มาเป็นช่วงวันพุธนะครับ น่าจะคนทำงานนะครับ จะไม่ค่อยมีคน แล้วก็ ผู้คนก็รู้ว่าหลวงปู่ไม่อยู่นะครับ หลวงปู่ไม่อยู่ หลวงปู่ไปกรุงเทพนะครับ หลวงปู่ไปกรุงเทพ